ถ้าเราตื่นเวทีจนพูดไม่ออกอย่าเพิ่งโทษตัวเองนะคะ เวลาไปพูดต่อหน้าคนเยอะๆ เป็นเรื่องธรรมดามากๆค่ะ ที่หัวใจเราจะเต้นแรงผิดปกติค่ะ แต่ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดปกตินะคะ ทุกคนก็เป็นแบบนี้มีวิธีแก้ค่ะ คลิปนี้อาจารย์ชามี 3 วิธีง่ายๆค่ะ ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยกล้าพูดได้อย่างมั่นใจมากขึ้นค่ะ 1. สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ก่อนขึ้นเวทีค่ะ แล้วก็ยิ้มให้กับตัวเองค่ะ แล้วก็คิดว่าฉันไม่จำเป็นว่าจะต้อง perfect พูดอย่าง perfect ทุกเรื่องผิดไม่ได้ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ขอให้ฉันพูดแบบมีความเป็นตัวของตัวเองก็พอแล้ว ข้อ 2 ไม่ต้องพูดให้เป๊ะทุกคำพูดค่ะบางทีผู้ที่เขามาฟังเราเนี่ยเราพูดอะไรไปเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะคะพูดอะไรไป ไม่จำเป็นต้องพูดให้เป๊ะทุกคำพูดค่ะมันจะทำให้เกิดความกังวลค่ะอาจารย์ชาเคยนะคะ เวลาไปงานที่เจ้าภาพหรือว่าผู้กำกับเวทีหรือว่าประธานจัดงานเราต้องการให้เราแบบว่าเป๊ะทุกคำพูดเป๊ะทุกอย่าง มันสร้างแรงกดดันสร้างแบบความกดดันนะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป๊ะทุกเรื่องค่ะ แค่พูดออกมาจากความรู้สึกพูดออกมาจากความจริงใจ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ 3 ค่ะ มี inner ค่ะ ให้คิดว่าเหมือนเราเป็นนักแสดงค่ะ เวลาอาจารย์ชาพูดหน้ากล้องหรือว่าพูดในรายการวิทยุจากรายการวิทยุอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าเราเหมือนกับนักแสดงค่ะ ให้มี inner ค่ะ พอมี inner เนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมชาติและมีความเป็นตัวตนค่ะ นั่นแหละค่ะ คือเสน่ห์ของเราในการพูดบนเวที อย่าคิดว่าเราพูดคนเดียวนะคะ แต่เราส่งพลังค่ะ แต่เราส่งพลังค่ะ ไปถึงหัวใจของคนที่มาฟังเราค่ะ กลัวได้แต่ว่าให้กลัวบนความกล้า กลัวแต่กล้าที่จะออกไปพูดได้อย่างมั่นใจ กลัวแต่ก้าวข้ามความกลัวไปให้ได้ แล้วคุณจะฝึกพูดในที่สาธารณะได้อย่างมั่นใจค่ะ ขอเป็นแรงบันดาลใจส่งพลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ที่ต้องการฝึกการพูดในที่สาธารณะให้มั่นใจค่ะ